อ้าวนับตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมพรายนารายณ์ อึ่งอุบลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อึ่งอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลเลยเนาะ
ครับ
อยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
เพชรมงคลครับ
แล้วก็เพื่อเพื่อวิวในค่ายด้วยกัน
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรประกายเนาะ ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่ครับ
ครั้งแรกด้วย
ครับ
ได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย เดี๋ยวเย็นนี้ต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไง
เออไปตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์ไปเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะ ล่าสุดต่อยไหนมาครับ
อยู่
ที่ไหนจำได้ไหม
อยู่
ที่อุบลหรือว่าที่ไหน
อยู่
เป็นไงอ่ะชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะนอกครับ
ชนะน็อกเลย อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย แต่วันนี้มาชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สามแปดครับ
สามแปด ถ้าเข้าชั่งหนักยัง ชั่งยัง
ยังครับ
คิดว่าเข้าไปชั่งเนี่ย ถ้ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดี ร่างกายตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับอุบลป่ะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
มาโลเดียวครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วของเรา
ห้าสิบครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์เหรอ เอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตาม
ฝาก เชียร์เลย
พรายนารายณ์ อึ่งอุบลด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
อ่ะ วันนี้ขอโชคดี ขอบคุณครับ